ค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาเก็บผักบุ้งแก้วอีกแล้วนะคะ ป่าผักบุ้งแก้วเราถอนหญ้าไปวันนั้นเนาะ วันนั้นถอนหญ้าวันนี้ มันก็มียอดสวยงามให้เราเก็บขายแล้วนะคะทุกคน กำลังงามเลยนะคะ พอเอาหญ้าออกแล้วอะ ผักบุ้งแก้วยอดสวยๆ กูรูก็เก็บขายทุกปีเนาะตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เราทุกปีเลย ไม่ต้องได้ปลูกบ่อยนะคะ ตอนหน้าแล้งเมล็ดมันหล่นเนาะ มันมีเมล็ด เมล็ดมันหล่น มันก็จะขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะทุกคน เราปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดไปนะคะ ผักบุ้งแก้วของเรา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักอย่างอื่นต่อนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ